สวัสดีครับพี่น้องมา กินอาหารเช้ากันเด้อ เหมือนเดิมซุปมักกะโรนี แล้วก็ขนมปังไส้กรอกไข่ดาวเด้อ นี่ที่เด็ดเรา ชานมร้อน
ใส่กล้องหน้าเหรอ
ตรงหน้า โอเคฮะ ครับ ถือเอาเด้อพี่น้องสั้นเลยครับผมเพราะว่า เขากินอยู่ร้านสถานที่มันแคบครับผมไส้กรอก ได้อยู่
กรอบมากเลย
ขนมปัง
หันไม่ออก
ขนมปังไม่ไหม้ นี่ของยายนา
ของเดียวนาก็ช้ำเดิมๆ
นี่ยายนา
สวัสดีค่ะ
ครับผม มันก็มีจานเดิมๆอย่างนี้แหละอาหารเช้าเนอะ
มาแล้ว
จะกินอะไรอ่ะกินพิซซ่าเขาก็ยังไม่เปิดร้าน
พิซซ่าเป็นอาหารบ่ายแล้วพิซซ่า
จานกระแลนพี่น้อง มาครับมา มึงไข่มันจะแตกปะไอ้ตักไข่ คำใหญ่ไปเลย แซ่บซ้ำไข่เหรอพี่น้อง ซุปมักกะโรนี ง่ายๆอาหารเช้าย่อยอยู่ปุกๆเลยนะ กินไข่เมื่อเช้ามีประโยชน์เด้อ เขามื้อเดียว ปัง
ไม่ได้นั่งแถวโน้นเอากล้องตั้งตรงนี้เนาะ
เราก็มานั่งนะแล้วก็ตั้งกล้องนะ
รอบเจ้า
ไม่เป็นไรหรอกเอาแบบนี้
ไม่เห็นว่าเอากล้องตั้ง
กินอยู่ร้านต้อง
ที่มันแคบก็ให้แค่นิดเดียว
กินอยู่ร้านก็ประมาณนี้แหละครับ มันคือนั่งกินอยู่บ้านได้พี่น้อง มันกินอยู่บ้านมันค่อย สะดวกสบาย เช้ามากก็หากินข้าวกินน้ำ มาเด้อครับมาสุขุสุขุน คำใหญ่ๆ
นี่ปลาทอดกรอบมากเลยกรอบทุกแผ่น
I love you แต่เช้า น้ำมันยังแบบพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวนี้มัก ชานมร้อน นะ มันแสบ น้ำได้ใส่น้ำนั่นแหละ นี่ก็ ซุปมักกะโรนีใส่ข้าวโพดใส่ มันก็ หมูอะไรนะ ใหญ่แล้วก็หอยอะไรนะ
หอยเชลล์
หอยเชลล์ใหญ่ป่ะ
อืม
แล้วก็หมูยังก็
หมูแฮม
หมูแฮมนะ
อืม
ก็มีประมาณนี้อาหารเช้าพี่น้อง แล้วก็ฮอทดอกแท่งนึง แล้วก็ไข่ มันเบาๆไงอาหารเช้ามันเราต้องกินเบาๆกินหนักไม่ได้มันเดี๋ยวมันย่างไม่ได้ <laughs> แล้วแต่เราจะสั่ง แบบนี้ เย็นก็มีฮะ เอา ถ้าอยู่ของฮ่องกงพี่น้องเบอร์3ฝนตก บรรยากาศ ในร้านครับ ประมาณนี้ บรรยากาศในร้านเด้อ โอเคพี่น้อง ไม่สนิทแล้วครับผม ปวดมือ เราก็ไม่กินหนานะครับเรื่องกินนี้ก็สวัสดีครับ หายใจนางสวัสดีครับไทยนะ นางวันนี้ใส่เสื้อเขียว